สวัสดีครับนี่สมยามตุ่มอีก ตามเดิมตามเคยครับ อืมสิหมานมาท่านหูเลยจักหมานบ่หมานครับพี่น้อง ไปไปรุ่นน้ำกันเนื้อ ตุ่มสีหลัง ตามเคยแล้วครับ พี่น้องว่าสิเฮ็ดเพิ่มอีกอยู่ ท่านใดเฮ็ด มานบ่นอนเนาะ จะไพ่จวดจวดแท้ เขาแน่อยู่ครับน้อง โอ้ จับเกอมาเขาน้ำ ฮานี่ ว่า จับเกอมาเขาได้จะเป็นยังสีหนอหนอปลาตัวนี้อ่ะ อ๋อเดี๋ยว เขาเลือกปลาเนี่ยมีเขาน้ำ นี่เหยื่อกันยังเป็นก้อนๆอยู่ นี่ตัวนี่มันมาเขาน้ำป้านี่ครับ ซับเกอร์ นี่ไปไว้ก่อน เหยื่อกันย่างอยู่ครับ ยังเป็นก้อนอยู่ ใส่เหยื่อก่อนเก่าก่อน เหยื่อใหม่มาใส่น้ำอยู่ครับ รุ่นหลังต่อไปอีกครับ ตุ่มหลังนี้เกือบจมเลย อืมถืออยู่ตัว ถืออยู่ โอ้เหือไปเขาฟังก่อนน้ำมันไหล เหยื่อกันย่างอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็ถืออยู่ครับเหยื่อย่างอยู่ ตัวเก่าใส่ไปก่อน อืมโดด สองหลังแล้วยังอยู่อีกสองหลัง เดี๋ยวครึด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 อยู่ครับ โอ้ไอ้กาไอ้กา โอ้ กาไงครับ ต้อง ดึงเสือกมาต้องตั้งกึกกึกกึก โอ้ปากกา เกือบง่าตุ่มเกือบหักเลย ปากกาตัวหนึ่ง กาไง <laughs> เอาตุ้มโมใส่คู่ก็ได้หรอกครับมันสิกระโดด ตั้งแข็งตัวหนึ่ง ไหลมาเข้าป่าแห้งใช่ปะ โอ้ ตุ่มใดบนนอนเนาะข้าใหม่ข้าคอนสิ โอ้น้ำไหล ไปป่าใส่ดงเลยบ่น อืมตัวนี้บ่ค่อยเข้าอ่ะ มาทับปลาโพด พัดมาใส่ปลาเนี่ยเดี๋ยวลังนี่ น้ำหนักบ่พอบ่ นี่เหยื่อเก่ามันครับ พี่น้อง แล้วหมดสุลังแล้วครับพี่น้องกลับบ้านก่อนไป ครับย่ามตุ่มกันแล้วแหละเด้อพี่น้องกลับเฮือนกลับบ้านก่อน ครับ พี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋า น้ำแน่ด้วยครับ นี่ก็หมานอยู่ครับได้ปลากาน้ำตัวหนึ่งครับ ปลาขาวก็ได้อยู่ครับพี่น้อง นั่น นี่ก็เบิ้งแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ป๋าน้ำแน่เด้อ สับคาสับตะไคร้ กดติดตาม น้ำแน่ครับ พี่น้อง ทุกๆคนให้ เบิ้งแล้วก็ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ ครับ ให้ อยู่ดีกินดี ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องไปกลับก่อนครับ เงิน